สวัสดีครับ วันนี้เรามาผูกเปลกันดีกว่า ไม่ได้เชิงผูกอ่ะ เหมือน เอาไปคล้องมากกว่าแล้วมันง่ายไงแข็งแรงไม่ขาดง่ายเนาะ แล้วก็ปลดเร็วด้วย ไม่ต้องมัดเยอะอะมัดทีเดียวก็อยู่ได้ยาวๆเลยนะ เนี่ยคืออย่างแรกเลยนะ ผมจะเอาไอ้เชือกพาราคอตอะ ผูก วงกลมอะประมาณฟุตหนึ่งอะใช่ ร้อยเข้าไปในนี้ในตัวเปหัวเปอะอะไรประมาณเนี้ย อ่ะพอเราย้ายมาที่ต้นไม้อ่ะผมก็จะมีไอ้เชือกไนล่อนอ่ะใช่ไหมแล้วก็ทำปมไว้ ไอ้เชือกเนี้ยมันจะผมจะไม่ค่อยแกะเพราะมันแข็งแรงของมันอยู่แล้วเนาะพวกไนล่อน อ่ะเนี่ยพอเราได้เชือกหัวเปแล้วเนาะ ไอ้ที่เราทำห่วงไว้เนี่ยฟุตหนึ่งเนี่ยแล้วก็รวบเข้าหากันใช่ปะ แล้วก็ไปใส่ นี่คล้องเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็ ม้วน ม้วนไอ้เนี่ยสักทีนึง แล้วก็คล้องเข้าไปอีกสักรอบนะ นี่ แล้วก็ให้มันเหมือนมันขัดกันอยู่ไงใช่ไหม แล้วเราก็ไป ทำอีกฝั่งหนึ่งไว้ ผูกเสร็จแล้วเห็นไหมผมนั่งอยู่นะ ลอยนะขาลอย ไม่ขาดนะแข็งแรง อยู่ที่เลือกใช้เชือกด้วยแหละ โอเคสวัสดีครับคลิปนี้ มีเท่านี้ เพื่อนๆมีอะไร แนะนำก็คอมเมนต์ได้ครับ